สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะทักทายจากที่เดินเล่นค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แม่บ้านพาเพื่อนๆมาจอบเบิ้งผักเสียนพี่น้องค่ะผักเสียนที่แม่บ้านสิเอาไปคั่นส้มซุปีซุปี แต่ว่าสิมาเบิ้งไว้ว่า ปีนี้มันออกไปมันยาวได้ส่ำใดแล้วนะคะเนาะแล้วเฮาสิเอาไปคั่นส้มยามนั้นพี่น้องค่ะค่อยสิพาเพื่อนๆมาเก็บ แต่วันนี้เราเจอแล้วพี่น้องค่ะยังออกคือเก่าแต่ว่าลักษณะเป็นจังไดมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะส่ำนี้ก็ใส่แกงอ่อมได้เด้ถ้าคนสิเก็บแต่แม่บ้านบ่ถนัดสิใส่แกงอ่อม แม่บ้านอาจจะเอาไปสักนิดสักน้อยก็ได้นะ ลองดูแต่ว่างามมากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เลยค่ะพี่น้องจ๋าผักเสี้ยนฝรั่งนะเมียฝรั่งที่เขาอยู่ต่างประเทศบรรดาสาวๆที่บนหนุ่มที่เขาอยู่ต่างประเทศเขานิยมไปเก็บกันเอามาทำแทนผักเสี้ยนบ้านเฮากะสีนี้เลยจ้าพี่น้องจ๋าออกมาแล้วนะคะ เป็นขนคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เวลาคั่นออกกินกระเทียมเนาะเดี๋ยวแม่บ้านพาไปเบิ่งอีกอยู่พี่ก็มีอีกจ้ะ พี่น้องค่ะต้นน้อยๆออกเต็มเลยน้อยๆอย่างนี้นะ พี่น้องค่ะเวลาแตกกิ่งขึ้นมันจะเป็นกิ่งเป็นต้นลำต้นขึ้นเนาะค่อยเสียไปนะมันค่อยสิกรอบมันค่อยสินุ่มเนาะจ้ะเนาะเนี่ยพี่น้องเบิ่ง หลายหลายเด้ พูดละค่ะ ทางนี้ด้วยนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าปีนี้สิได้เก็บอยู่พี่น้องจ๋าแต่ว่าตอนนี้มันน้อยโพดนะจ๊ะ พูดอะ หลายหลายสะอ่อนค่ะ พี่น้องหาแม่บ้านสิย่างไปเบิ่งอีกอยู่ว่ามันนั่นแต่ว่านี่มันน้อยโพดมันเก็บบ่ทันได้ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปใส่แกงอ่อมก็อย่าเก็บมันทอดนะจ๊ะน้อยโพดนะคะเนาะให้มันขึ้นลำต้น สนุกเก็บขนาดพูดอะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้น้อยแน่ๆแม่นเบิดนี่กระหม่องที่แม่บ้านพาเพื่อนๆมาย่างค่ะพี่น้องจ๋าพูดอะ ใบไม้ก็ยังแห้งกลางงางอยู่คือเก่านะจ๊ะเนาะแต่ว่าที่สวยคือมันเป็นที่เดินเล่นเนาะพี่น้องค่ะเนาะเบิ่งน้ำ น้ำใสดีดีค่ะพี่น้องค่ะ วิวก็งามงาม จะไปกันต่อแม่บ้านพาไปเบิ่งความใสของน้ำก่อนจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งดูพุ้นน่ะแม่บ้านว่าแม่บ้านยืนอยู่หาดทรายแหม พี่น้องดู เหมือนน้ำทะเลน้ำหาดทรายเลยใสขนาดเด้อค่ะพุ้นค่ะ แม่บ้านว่ามันยืนอยู่อันชายหาดเนาะ พุ้นล่ะจ้าพี่น้องจ๋าสะออนน้ำมาค่ะนะน้ำใสใสคนที่นี่เขาก็กินน้ำน้ำก๊อกนะคะน้ำก๊อกแต่ว่ามันบ่เป็นน้ำในแม่น้ำจังซี่นะจ๊ะเพิ่นสิกรองกันมาจากเทือกเขาคือกัน ใสสวยงามค่ะป้ามาทั้งที่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวเห็นอย่างนะจ้าก่อนที่เราจะไปกันต่อแม่บ้านจะพาแวะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งดูว่ามันสิมีหยังให้เฮาเบิ่งอีกนะจ๊ะเนาะน้องค่ะแม่บ้านย่างมาผิดทาง จริงๆแม่บ้านจะต้องเดินฝั่งนู้นเด้ ปีที่แล้วแม่บ้านมาเก็บฝั่งนู้นนะจ๊ะเนาะฝั่งไอ้นั่นทางนู้นแม่บ้านย่างมาทางนี้สรุปแล้วอีฉันจะต้องย่างไปข้ามสะพานพุ่นค่ะ ค่อยจะได้กลับไปหารถไหมว่าสักต้องโบกกลับไปไหม <laughs> เดี๋ยวนะจ๊ะนะเดี๋ยวเขาไปข้ามสะพานไปเบิ่งทางพุ่นปกติทางพุ่นนะมีผักเยอะกว่าทางนี้เพราะทางนี้มันจะติดฝั่งอันนั้นนะคะแล้วทางนู้นมันสิมีผักกูดผักหยางพร้อมด้วยพี่น้องจ๋าไปเบิ่งว่ามันออกไปนะคะเนาะ ผักติ้วก็เริ่มมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าตะมุตะมีตาฮักเลยนะคะอันนี้ผักติ้วฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะ มักไก่มักซิอยู่ใกล้ๆกับตำแยเลยนะเนาะ อันนี้คือตำแยฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะนี่ตำแยนะคะตอดเจ็บดีดี <laughs> สอนผักติ้วค่ะพี่น้องค่ะใบเลี้ยวรวยสวยขึ้นกำลังงามค่ะขึ้นเป็นกอเลยนะจ๊ะจากหน่อยก็คงสิได้เก็บนะคะ งามมาก อันนี้ลูกอะไรมาคือหมากทุเรียนแท้ พี่น้องมึง คือหมากทุเรียนแท้ มึงมีอ้าด้วยนะ <laughs> ขยายเม็ดไปแล้วนะคะ เหมือนลูกหมากทุเรียนเลยนะคะ <laughs> เป็นน้ำๆนะจ๊ะเนาะ ทางที่แม่บ้านเดินพี่น้องจ๋าเห็นไหม ผักเสี้ยนจะขึ้นอยู่ตลอดทางเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นเขายังเล็กมาก แต่ว่าก็คือ มีไปหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วฝั่งที่แม่บ้านมาเก็บประจำให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ฝั่งนี้ก็มีคือกันพี่น้อง นะจ๊ะเนาะ มี แต่ว่ายังจะเล็กกว่าฝั่งนู้นอาจจะเป็นเพราะฝั่งนี้มันไม่ค่อยโดนแดดด้วยนะคะพี่น้องคะแล้วข้างล่างรู ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนั่นก็คือป่าผักกูดพี่น้องคะป่าผักกูดบ้านได้ปงเนาะ โอ้น่าจะเนาะเดี๋ยวเขาไปจอบมึงไกลๆสิ ว่าเขาแทงหน่อขึ้นมาหรือยังแต่มองด้วยตาเปล่าข้างบนยังไม่เห็นนะคะ แม่ฉันเบิ่งดูหญิงเป็นจังไรโอ้กำลังตะมูตะมีขึ้นมาพี่น้องค่ะพุ่น เขียวๆหน่อยๆนะจ๊ะนะนี่ผักกูดรอไปพักหนึ่งนะคะเนาะนี่ค่ะคือทุ่งป่าผักกูดทั้งหมดเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ผักอันนี้เพิ่นกระทนหนาวดีดีเดี๋ยวนี้เราลองเอาไปใส่แกงอ่อมดูสิกอนี้ทำไมมันดูใหญ่ๆนะคะ ฮะ ถ้าเก็บก็คือสิได้หน่อยพูดพี่น้องค่ะแม่บ้านว่าเพิ่นทนหนาวด้วยเห็นว่าเพิ่น ใบแก่ๆเพิ่นก็บ่ตายนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งดูพุ่นนะ ไว้ถ้าเก็บตอนนั้นดีกว่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิไปเอามันเถอะเนาะ พี่น้องฟังเสียงนกอยู่ในป่าจ้ะ ป่านี้เยอะนกเยอะมาก มีนกเกือบทุกที่เลยนะคะพี่น้องคะแต่มันตัวน้อยมันถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มันเดี๋ยวบ่เห็นนะจ๊ะเนาะ ในป่านี้ก็จะมียอดฮอปด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแม่บ้านก็จะมาเก็บยอดฮอปอยู่นี่คือกันเวลาที่แม่บ้านมาช้อปปิ้งเนาะแล้วมันจะอวบมากแล้วมันจะเยอะมากนะคะมียอดฮอปมีผักบุ้งฝรั่งแต่ณตอนนี้สำรวจมาแล้วว่า เขายังไม่ทันได้งอกค่ะมีแต่ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะที่ออกแล้วตอนนี้แต่ว่าก็ยังต้นน้อยอยู่เฮาก็ไว้ เฮาค่อยมา ย่างเบิ่งใหม่นะคะพี่น้องคะ ใครมาเที่ยวกับแม่บ้านแล้วถ้าชอบก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่บ้านในการออกไปหาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณทุกการรับชมมากเลยค่ะ